มาแล้วลาวพัฒนา ก็ขอสวัสดีค่ะ ก็เรามาตามกันต่อเนาะของวันศุกร์ที่สิบเจ็ดลาวพัฒนา ก็ก่อนจะดูก็ขอคำเตือนก่อนนะคะ ทางเราเป็นเพียงแนวทางนะคะ ไม่รู้ว่าเลขจะมาหรือไม่มา ก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมค่ะ เลขมีเข้ามีหลุดนะคะอ่าเราไม่รับประกันรับรองว่าเลขจะเข้าทุกงวดนะคะ อ่า โอเคค่ะ ลองลองมาดูกัน อ่า อย่างสูตรนี้นะคะ สูตรนี้งวดที่แล้วเข้าสามกับห้างวดนี้ได้หนึ่งสามห้าเนาะได้หนึ่งสามห้า แล้วก็สูตรนี้ สูตรนี้เข้าสามกับห้าเหมือนกันนะคะ เข้าสามกับห้านี่นะคะ งวดงวดของวันศุกร์นี้ได้ศูนย์หนึ่งสองนะคะ งวดอันนี้ อ่า เข้าหนึ่ง งวดนี้หกเจ็ดแปดเก้านะคะ คือคือสูตรนี้ใช้เป็นตัวหลักนะคะ อืม อันนี้ได้หนึ่งสองสามงวดแล้วสามสี่ห้าก็มา มา มาสามกับห้าเนาะ อ่า แล้วก็สูตรนี้ได้ ได้แปดเก้าศูนย์งวด งวดแล้วได้เข้าหนึ่งนะ เข้าหนึ่ง เข้าหนึ่ง ก็ ก็ใช้วิจารณญาณในการรับชม คือท่านเอา อย่างเอาสูตรที่เราคำนวณมาให้เนี่ยนะ เอาไปจับดูทุกสูตรนะ ลองดูถ้าท่านชอบนะ อย่าง อย่าง อย่างเนี้ย อย่างเราจะจับให้ก็เนี่ย แต่เราจะยืนหกเจ็ดแปดเก้าใช่ไหม แต่เราจะเน้นหกเจ็ดกับหกเจ็ดเก้าเนาะ แล้วก็เอาหนึ่งสองสามมาประกบนะคะ มันก็จะได้หกหนึ่ง หกสอง หกสาม เจ็ดหนึ่ง เจ็ดสอง เจ็ดสาม แปดหนึ่ง แปดสอง แปดสาม เก้าหนึ่ง เก้าสอง เก้าสาม ไปเขียนสามสาม เก้าสาม อืม ออกเบิ้ลไปแล้วคงไม่มาอีกแล้วมั้งเนาะ อืม เนาะ อ่า เนี่ยนะ ก็ลองดูถ้าท่านชอบนะคะ เพราะสูตร สูตรที่เราทำ ทำให้มานะ มันก็จะมีใช่ไหม มันจะมีที่ ที่ได้ ถ้าท่านลองไปดูนะ อันนี้สูตรหนึ่งแปดเก้าศูนย์ใช่ไหม แล้วสูตรนี้หนึ่งสองสามนะคะ อ่า หนึ่งสองสาม สูตรนี้นี่หกเจ็ดแปดเก้าใช่ไหม สูตรนี้ศูนย์หนึ่งสอง ศูนย์หนึ่งสองนะคะ อันนี้หนึ่งสามห้าหนึ่งสามห้า ท่านก็ดูว่า อ่าตัวไหนมันมันมันมาเยอะกว่ากันใช่ไหมอย่างเนี้ยหนึ่งมันก็มีสามสูตร ใช่ไหมหนึ่งมีสามสูตร อืมสองมีสอง นะ สามมีสองห้ามีหนึ่งแปดกับเก้ามีอย่างละสูตร นะคะท่านก็ลองถ้าถ้าอย่างนี้ท่านก็ยึดยึดตัว ตัวตัวตัวนี้ไปก่อนเนี่ยเนี่ยแถวเนี้ยแถวนี้ แต่แปดหนึ่งมันมันมาแล้วก็ไม่รู้จะมาอีกเปล่าแต่เราก็ไม่ทราบอีกกันเนาะ เพราะลาวพัฒนามันก็ชอบมามาเลขเก่าๆมาเลขเก่าๆเนาะเออก็ลองลองดูนะเพราะเราก็ ไม่สามารถที่จะรู้ได้เลยว่าเลขมัน มาไม่มาแต่ท่านก็ดูแต่สูตรสูตรนี้ก็หลุดไปสี่งวดนะ ท่านดูสูตรที่ว่ามันมันเข้ายาวๆนี่ไหมสูตรสูตรนี้ยึดยึดเป็นหลักเลยถ้าท่านได้มาตัวเด่นเนี้ย ได้เลขเลขเด่นมาตัวหนึ่งแล้วเอามาจับใส่ตัวนี้เลยเนี่ยหกเจ็ดแปดเก้านะอืมถ้าท่านชอบนั่นเลยนี่นี่อันนี้ก็ยาวนะเข้ายาว เข้ายาว เนี่ยอันนี้ เนี่ยเข้ายาวมาเห็นไหมเนี่ยอืม มีผิดอยู่งวดหนึ่งนะอ่าสูตรเนี้ยนะอ่าเนี่ยที่ได้หนึ่งสองสามเนี่ยใช่ไหม อันนี้ก็ เข้ายาวแต่ว่ายังไม่หลุดใช่ไหมยังยังไม่หลุดเลยนะแปดเก้าศูนย์นะอืมอันนี้ก็หลุดไปงวดหนึ่งได้หนึ่งสามห้า อ่าท่านท่านชอบท่านก็นำไปใช้นะคะ ก็ถ้าท่านชอบก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้แอดนะคะ เพราะ เราจะได้มีกำลังใจนะคะว่าเออเราทำไปแล้วมีคนดูมีคนชอบคนกดติดตามนะคะอ่าก็ แต่ว่าของเราก็เข้าดูท่านก็ดูสูตรเอาละกันว่าอ่าสูตรของเราเราทำมานี่มันเข้าจริงไหมใช่ไหมอืมก็พิสูจน์ได้เนาะพิสูจน์ได้ว่าสูตรสูตรเราเราเข้านะคะอืมเราไม่ได้เอาโมเมเอาเลขมานะคะอืมเนี่ยสูตรเราเข้าหมดแหละอ่าก็ช่วยกำลังแรงใจกดไลค์กดแชร์ขอขอให้ทุกคนโชคดีอ่าในวันศุกร์ สิบเจ็ดนะคะอ่าสองทุ่มครึ่งลาวพัฒนาก็ ขอสวัสดีค่ะ